ส่วนไฟไหม้ป่าทางเหนือก็ยังหนักแล้วก็กลายเป็นเรื่องสลดอีกครั้งหนึ่งนะครับจิตอาสาดับไฟป่าเสียชีวิตอีกรายหนึ่งครับ นายสิทธิชัยกองแก้วศรีงามอายุ 21 ปี ที่แม่ฮ่องสอนครับคุณผู้ชมคือจุดนี้เนี่ยช่วงกลางวันนะฮะ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มีการประกาศเสียงตามสายบอกว่าตอนนี้ไฟป่าเนี่ยมันใกล้เข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วนะบ้านแม่โกปีเนี่ยอีกประมาณ1 กิโลเมตรจะเข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วชาวบ้านช่วยกันหน่อยระดมกำลังไปช่วยกัน ปรากฏชาวบ้านก็ไปกันฮะจิตอาสาขึ้นไปกันไปช่วยกันดับไฟป่าทำแนวกันไฟ จังหวะที่คุณสิทธิชัยขึ้นไปถึงเนี่ย ลมมันแรงแล้วเปลี่ยนทิศพอดี กลายเป็นถูกไฟล้อม แล้วก็เสียชีวิตครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยชาวบ้านแล้วก็หน่วยทหารพรานร่วมกันจัดพิธีฝังศพตามหลักศาสนาคริสต์ครับด้วยการนำร่างของคุณสิทธิชัยกองแก้วศรีงามไปฝังที่สุสานบ้านแม่โกปีนะครับ เห็นว่าคือเจ้าตัวฐานะทางบ้านก็ยากจน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอขุนยวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยรวบรวมเงินจากชาวบ้านนี่แหละฮะขอคนละ100 43 หมู่บ้านได้มา 43,000 ส่วนหนึ่งเอาไปเป็นค่าทำศพ ส่วนหนึ่งมอบให้กับครอบครัวของคุณสิทธิชัยนะฮะเนื่องจากเจ้าตัวฐานะยากจนอย่างที่บอก คุณผู้ชมไฟป่าภาคเหนือเนี่ย มีจิตอาสาเสียชีวิตจากการเข้าไปดับไฟป่าเนี่ย7 ท่านแล้วนะฮะ3 ท่านเนี่ยอยู่ที่แม่ฮ่องสอนครับ แล้วจะเรื่องคล้ายกันเลยคือพอเข้าไปปุ๊บลมเปลี่ยนทิศถูกไฟล้อมสุดท้ายก็เสียชีวิต แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเมื่อวานนี้มีไฟไหม้อีกจุดหนึ่งเป็นไฟไหม้บ้านของชาวปากาเกยอฮะ ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอากาศร้อนมากหรือเปล่าเมื่อวานแม่ฮ่องสอน40 กว่าองศา แต่หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดดังออกมาจากบ้านต้นเพลิงนี่แหละตูมหนึ่งแป๊บเดียวไปทั้งหลังเลยครับ น่าจะความเสียหายประมาณ 300,000 บาท กองพิสูจน์หลักฐานกำลังเข้าพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุอยู่นะครับ
ค่ะ